พุทโธกำกับใจ พุทโธนี่กำกับใจกำแล้วก็กลับไง ถ้าเป็นหลวงปู่ฟั่นมันจะสอนกลับแก่ กลับแก่ กลับแก่ กลับมาแก้ตัวเองยูเทิร์นยูเทิร์น ยูเทิร์นคือกลับมา อันนี้ก็เหมือนกับกลับแก้กลับมาแก้เจ้าของไหม เวลาเรานั่งไปเดินไปเราเดินหนาวเฟสซี่อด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 กบมันห้องหลวงปู่สนัน ไปภาวนาอยู่เมืองลาวภาคเมืองลาว บรรลุธรรมภาษา8นี่หลวงปู่สนันนะ วัดอัน ห้วยไผ่อันวัด อะไรหลวงปู่อันสนันนี่ ปวดนั่งไปปวดแข้งปวดขาเดินไปปวดแข้งปวดขาอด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 กบมันห้อง บ่เป็นเอฟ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 เด้ มันจะแปลไปเป็นธรรมต่อแปลไปเป็นธรรม ให้อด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 อันนี้ก็เหมือนกับแก่ วันนี้